เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเก้า นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ โดยวันนี้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ แบ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาครุศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนสองคน รวมทั้งผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับปริญญาบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คน มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้วยความร่วมมือกับทุกภาคส่วนอาทิ การยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลในพื้นที่ตำบลป่าตุ้ม อำเภอพร้าว ทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน ยู ทู ที Hackathon การลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาท้องถิ่น โดยศึกษาวิศวกรสังคมในโครงการร่วมใจพัฒนาและการจัดทำแผนคลองแม่ข่าโมเดลและการพัฒนาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตในการผลิตบัณฑิตครู จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถาบันผลิตครูตามโครงการครูรักถิ่น นอกจากนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งของ The Time Higher Education University Impact Ranking สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับที่ เจ็ด ของประเทศ ในด้านงานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจและด้านพลังงานสะอาด และอันดับที่ แปด ของประเทศ ในด้านการศึกษาที่มีคุณภาพ